ตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ฟึม ชึบ ฟึบ เออเออ นั่นมันมีดเกล็ดมังกร มีแต่ผู้ถูกเลือกเท่านั้นถึงจะใช้ได้ อะหืมเออ เอออ้า มีดบ้าอะไรวะเนี่ย ราคาตั้งพันล้าน นี่ล้อฉันเล่นใช่ไหมฮึมเฮ้ย ขอเช่าใช้แค่เจ็ดวัน พอแล้วค่อยคืนได้ไหมเฮ้ย ไม่ได้เว้ย สินค้าระดับ limited ซื้อแล้วไม่รับเปลี่ยนคืน <laughs> ดูสิครับ ไอ้เสี่ยวเกอร์มันหัวร้อนใหญ่แล้ว แสดงว่ามีดกากแน่ๆ โชคดีไป เราชนะแล้วสินะ เฮ้ย ไอ้พวกลูกหมาเฮงซวยย่า มึงทำให้กูต้องเสียตังค์ไปพันล้าน ฮะ อะเออ เฮ้ย มีดมหามังกร ทะลวงไส้ควาย ย่า ฟุมตูม ฮะ อะเออ อืมเฮือ ฟุม เอ๊ะ ฮะ เออ <laughs> ว้าว สมราคาอยู่นะ อืม เขาชอบคนดุดัน ฮึม ฮึม บอสจูจ๋า ฮะ เออ อะ พ่อฮะ ผมกลัว เออ พ่อเยี่ยวแตกแล้วลูก <laughs> เรามาคุยเรื่องธุรกิจกันต่อได้ยังเอ่ย ฟืบฟึม เซ็นรับได้เลยครับบอส อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ง่ายไปเปล่า แกทำฉันเสียเงินไปซะเยอะเลยนะ หลังจากนั้นฟึม อืม ฮึม แต่เอาเถอะ ฉันใจกว้าง ฟืบชึบ ฮึม เรื่องวิดีโอลูกแก ฉันขอเก็บไว้เป็นหลักประกันแล้วกันนะ ในเมื่อตกลงกันได้แล้วก็เป็นอันจบสวยไม่เป็นศพ หลังจากนั้นฟึม เออ บายบาย อืม ขับรถมองทางดีๆนะครับ หึอะเออ เฮ้ย จุจุ ลูกพ่อไม่เอา อย่าพูดแบบนั้น เดี๋ยวมันจะเข้าใจผิด คิดว่าลูกแช่งมัน ฮะ เออ ขะคุกวย อืม หึ อ้าว แผลเป็นที่หลังลูกหายไปไหนแล้วล่ะ อืม พ่อจำได้ว่าตอนลูกหนึ่งขวบลูกโดนควายขวิดทะลุหลังจนเป็นแผลนี่นา หืม อืม เออ นั่นสิ อ่ะ เออ บอสครับ หรือว่า หืม หืม เฮ้ย สารภาพมา แกเป็นใคร เฮ้ย อ่ะเฮ้อ ฮึม เอาลูกฉันไปซ่อนไว้ที่ไหน ฮะ อ่ะ เออ พูดเรื่องอะไรครับพ่อ ผมไง ลูกพ่อ ฮึม เฮ้ย ยังจะมาโกหกอีก กระทืบมันซะ เฮ้อ อ้า เฮ้อ อืม จะหนักๆจนกว่ามันจะยอมบอกว่าลูกฉันอยู่ที่ไหน